สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ เมื่อนี้คำศรีก็ มาออกหมายนะพี่น้อง ครับหมายคำศรีเมื่อนี้ก็อยู่ที่บ่อไทรน้อยนะครับ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับพี่น้อง เป็นบ่อ เป็นบ่อทรายพี่น้องเนาะ บ่อธรรมชาตินะครับเลี้ยงปลาธรรมชาตินะครับพี่น้อง เพิ่นให้ลงคันละห้าสิบบาทนะครับพี่น้อง นี่คือหมายเขาครับพี่น้อง อ่าหมายบ่อใหญ่ครับพี่น้องเนาะบ่อใหญ่ อ่าเป็นสีมีปลาของจังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับนานๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็มาสามารถลงมา ได้นะครับคันละห้าสิบบาทนะครับค่าบริการนะครับ ค่าตกปลานะครับมากับเซียนกุ้งเซียนกุ้งอยู่หุ่นทั้งพูนครับเนาะบังกันจังน้อยนะครับพี่น้อง อ่าในต้นสโหนนะครับเป็นโฮมนะครับหมายคำสีก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เซียนกุ้งก็ได้ไปหลายแต้มนะครับคำสีก็ลุดไปสามแต้มนะพี่น้องเนาะไม่ป่ามิจะใส่ใหญ่ๆนะพี่น้องเนาะ ป่านิ้นนะครับ เอ่อคำสีก็ลงเบ็ดไปโดนแล้วเนาะ จากสิมันว่ามันพี่น้องรุ่นกันครับ หมายนี้ครับพี่น้องบ่อทรายใส่หน่อยนะครับ คันละห้าสิบบาทครับ หุ่น เพิ่นวัดไปแล้วพี่น้องเนาะ อู้นเนาะอยู่บ่เนาะเนาะ
มันดึงใครขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่บ่
ตัวแค่เนี้ย
ตัวแค่นี้อะ
ดึงคันล่วงน้ำเลย
<laughs>
นึกว่าตัวเป็นโล
เออ นะได้แล้วฝั่งนู้นเนาะ แต่ฝั่งของเรายังเงียบยังเงียบอยู่ ลุ่นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ฝั่งของคำศรีกับเซียนกุ้งเนาะเซียนกุ้งก็ยังเงียบอยู่ครับ เมื่อเช้าเซียนกุ้งได้ไปหลายแต้มแล้วเนาะ แต่ช่วงบ่ายมาก็ยังเงียบครับพี่น้อง ครับตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกานะพี่น้องนะ บ่ายสามแล้วนะครับคำศรีได้ปลามาตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ยมือนี้ปลานะ ลุดเนาะลุดหลายนะพี่น้องนะ ในป่าในกระชังนะครับมาตัวหนึ่งเนาะ เมื่อเช้าก็กินดีนะแต่ว่าหลุดนะครับ หลุดหลายเมื่อเช้านี่เนาะ อ่าเส้นกุ้งกลับแล้วครับเนาะเส้นกุ้งได้หลายนะครับได้หลายตัวนะครับคำสีก็หลุดหลายนะ คำสิกสิทธิ์รุ่นไปอีกนะครับพี่น้องให้ค่ำๆบ่ายๆหน่อยเนาะเพื่อมันกินดีเนาะเพื่อปลากินช่วงบ่ายๆนะครับ ครับเพิ่นว่าหมายนี้ก็ช่วงบ่ายๆปลาเขาดีครับคันนั้นตอดนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าปลาไงปลาน้อยเนาะน่าจะเป็นปลาน้อยเนาะ ลุ้นกันครับ ว่าสิมีปลาใหญ่กินบ่เนาะ คันนั้นนะครับพี่น้องบ่ฮู้ว่ามัน ปลากินหรือบ่เนาะเห็นดึงกระตุกสายหลายเทื่อแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับพี่น้องว่าน่าสิเป็นปลาปลาน้อยเนาะ คันกินแล้วพี่น้อง โหอยู่ปะเนาะ เอาสองขั้นสามขั้นพร้อมกันเลยบัดเอา เอาขั้นก็โอ้ไงพี่น้อง ไงเลยครับ นะ อันนี้ไงพี่น้อง โอ้ขึ้นได้บ่เนาะบัดนี้ เอาพี่น้องมาแล้ว เอามันหมาน โอ้ไงพี่น้องไงแห้ง ดึงแห้งพี่น้อง ดึงแห้งครับ ว่า คำสีเอาขึ้นได้วะเนาะ เริ่มมาแล้วพี่น้อง เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว อึ๊บอื้อ ได้พี่น้องหมันหมัน ใส่ไงเลยครับ มาแล้วพี่น้องเนาะเกือบรุดครับพี่น้อง แจ๋วครับ มันมันเลยครับ กินสองขั้นพร้อมกันนะครับพี่น้องอีกขั้นหนึ่งน่าจะรุดแล้วนะ เอามาลุ้นกันครับ อยู่เนาะพี่น้องโอ้บ่อยู่ โอ้ บ่อยู่พี่น้อง ครับคำสีก็เก็บเบ็ดแล้วครับพี่น้องเนาะ ป่าคำสีได้มื้อนี้ครับนะ ได้ปลานิล ได้ปลานิลสองตัวนะ อ่าพอได้ครับเฮ็ดกับข้าวพี่น้องมื้อนี้ มาบ่ได้ตั้งใจวันใดเนาะ สองตัวครับพี่น้องครับสีก็เก็บเบ็ดแล้วครับพี่น้อง กลับบ้านแล้วครับ พี่น้องคำสีก็เก็บเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องจะกลับบ้านแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ปลานิลสองตัวนะครับก็ใส่กำลังแจ๋วๆอยู่ครับพี่น้องนะ มื้อนี้คำสีกลับก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ